สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพามา เข้าป่าริมบ้านครับ พี่น้องครับ พามารู้จัก มะเดื่อหอมครับ พี่น้องครับ พี่น้องมาเบิ่งมะเดื่อหอมกันครับ เป็นต้นจังไดครับ นี่ครับ พี่น้องครับ เป็นพืชพุ่มครับ เป็นพืชพุ่มมัน ขนาดเล็กครับ ขนาดเล็กเนาะ เบิ่งใบของเขาครับพี่น้องครับ
ขึ้นเต็มเลยพุ่นล่ะพี่น้องเต็มเลย ขึ้นอยู่ข้างกันกับมะเดื่อป่องเลย <laughs> นี่เด้มะเดื่อป่องอันนี้มะเดื่อป่องต้นน้อย
บ่ อันนี้มะเดื่อหอมครับพี่น้องครับเป็นไม้พุ่มครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็มะเดื่อหอม มะเดื่อขึ้นข้างๆกันเลย
มีความแต คล้ายคลึงกันแต่บ่คือกันนะพี่น้องเด้อ
ต้องสังเกตมะเดื่อหอมก็คือมะเดื่อขนน่ะพี่น้อง
ครับ
ถ้ามันมีขนน่ะแม่นแล้วมะเดื่อหอมกับใบเพิ่นสิมีแบบสามแฉกกับใบแบบบ่มีแฉกแบบนี้
ครับ ครับ ทั้งสามแสกทั้งบ่มีแสกเนาะ
แต่มีขน แม่นนี่
ผสมกันเลยอ่ะ
มีนำกันเลย
เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กเด้อพี่น้องเด้อ
พู้นน่ะต้นดกดก
บ่แม่นไม้ยืนบ่แม่นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เหมือนมะเดื่อป้องเหมือนมะเดื่ออันนั้นขนาดใหญ่เนาะ
แม่นเป็นพุ่มส่ำนี้ล่ะสูงบ่เกินหัวคน
ครับ ครูอ๋อมบอกมาครับพี่น้องครับผมก็สับสนอยู่ตอนแรกก็เลย
ตอนแรกเรา ไปถ่ายอีกตัวหนึ่งแล้วลองเบิ่งดีๆโอ้มันบ่แม่นเพราะว่ามะเดื่อหอมก็คือมะเดื่อขนมันต้องมีขนแล้วก็ใบแบบสามแฉกแบบนี้นำเนี่ย
ครับ
แล้วก็สลับกับแฉกเดียว
เอกลักษณ์ของเขาก็คือมีขนนะพี่น้องเนาะแม่นบอกครูอ๋อม
มีขนเบิดเลยทั้งใบทั้งผลทั้งต้น
เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับพี่น้องครับ
ส่วนใหญ่ก็ใช้รากพี่น้อง หมากก็กินได้พี่น้องกินได้คือกันมะเดื่อทุกชนิดกินได้เด้อ
มะเดื่อมีหลายพันธุ์เนาะหลายชนิดเนาะ
มีหลายชนิดมะเดื่อฝรั่งก็ยังมี ที่คนนิยมปลูกตอนนี้คือมะเดื่อฝรั่ง
ในเมืองไทยเขาก็หลายพันธุ์เนาะ
แม่นจ้ะ
มะเดื่อหอมครับพี่น้องครับ สมุนไพรบำรุงหัวใจด้วยพี่น้องครับ บำรุงกำลังครับพี่น้องครับ ด้วยการต้มน้ำดื่มนะพี่น้องเด้อ เป็นยาบำรุง หัวใจครับพี่น้องครับ รากครับพี่น้องครับมีรสฝาดครับ นำมาต้มน้ำดื่มครับพี่น้องครับเป็นยาบำรุงหัวใจเป็นยาบำรุงสู้กำลังครับพี่น้องครับ รากนี่ใส่ฝนกับน้ำดื่มเป็นยาแก้พิษสำแดงครับพี่น้องครับ ช่วยบำรุงน้ำนมสตรี หลังคลอดครับพี่น้องครับ เป็นยาขับลมในลำไส้เป็นยาระบายครับพี่น้องครับ ผลของเขาครับพี่น้องครับ มีรสฝาดเย็นครับ เป็นยาแก้พิษฝีหนองครับพี่น้องครับ
สรรพคุณดีดีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนใหญ่ก็ใส่รากหั้นแหละ
ครับ
ดู อันนี้ก็มะเดื่อป้องเด้ ขึ้นข้างๆกันเลย แต่แม่นเพิ่นแพงกันหลาย
อันนี้ขนาดใหญ่เนาะอันนี้มะเดื่อนี่ขนาดใหญ่
เออ มะเดื่อป้องสิต้นใหญ่นะ
มะเดื่อ อันนี้เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับพี่น้องครับ
งาม มีขนนำพี่น้องคัก
หลายสายพันธุ์เนาะมะเดื่อนี่เนาะ
แม่น ตอนแรกก็บ่รู้เดะว่าเป็นมะเดื่อ เราต้องมาบีบลูกเพิ่นเบิ่งดีๆข้างใน กับเบิ่งลูกชัดๆ
มีอีกชนิดหนึ่งกับเล็กคือกันแต่
แม่น
เขาสับสนนะคุณหมอเนาะ
เรายังบ่รู้ว่ามันเป็นมะเดื่อพันธุ์ใด
แต่เขาบ่มีขนครับอีกชนิดหนึ่งครับน้อยพันธุ์น้อยคือกัน
แต่ ต้น สิพุ่มใหญ่ประมาณนี้ สูงแหน่จักหน่อย แต่อันนี้สิส่ำนี่แหละพี่น้อง บ่สูงปานใด ส่ำหัวคนนี่เนาะ
ครับเป็นไม้พุ่มครับ เอกลักษณ์ของเขาคือตัวจริงของเขาก็คือมีขนครับพี่น้องครับใบมีขนเนาะลำต้นมีขนเนาะคุณหมอ
ใบมีขน จ้ะ แล้วก็สลับ
ครับ
ใบสลับกันเด้อนี่ ดิขนาดต้นเดียวยังใบบ่คือกันเด้อพี่น้องสังเกต นี่สามแฉก
สองแสก
ใบสามแฉกกับแฉกเดียว
ครับบ่มีแสกพร้อมครับพี่น้องครับ
แบบบ่มีแฉกเลย นี่ต้นเดียวยังใบบ่คือกันพี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆนี่ โดยเฉพาะต้นนี้ โดยเฉพาะต้นนี้เห็นบ่ใบบ่คือกันเลย แต่เราอย่าไปสับสนกับใบหลาย พยายามสังเกตเรื่องขนของเพิ่น สิมีขนฮอดนำลูกพู้นน่ะ นี่
มีขนลูกก็มีขนพี่น้องครับ
ลูกก็มีขนเบิ่งดูพี่น้อง คัก งามอยู่ป่าข้างบ้านเราเลย บ่ต้องไปไสไกล
ครับ มีหลายสายพันธุ์นี่หลีครับพี่น้องมะเดื่อหอมนี่ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับพามารู้จักมะเดื่อหอมครับครูอ๋อมพามารู้จักมะเดื่อหอมกัน รากนะครับพี่น้องครับต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังเป็นยาบำรุงหัวใจครับพี่น้องครับ
แม่น เอาแบบหลักๆเรื่องนี้แหล้วเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ครับผม ครับพี่น้องครับ คลิปหน้ากับพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมในอยเด้อพี่น้องเด้อผมบ่เก่งแต่ผมจะพยายามหาสรรพคุณยาดีๆมาให้เบิ่งให้ฟังครับพี่น้องครับ มื้อนี้สวัสดีครับ